สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อเบิดสุขุทุกคนสบายดีหลังฝนตกพี่น้องเมื่อคืนฝนตก ก็เลยฝนตกลงมาก็เลยได้ปลากินพี่น้อง
กลามขึ้นพี่น้อง
<laughs> ปลามันขึ้นพอน้องเท่นไปหว่านเมื่อคืน ลาดปลาขึ้น ก็เลยจะมาเฮ็ดปลานิลย่างเกลือพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าเฮาเนาะ มาเซฟเฮากำลังทาเกลือไปแป๊บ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 เลยได้ กระตัวบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องเอ้ยก็พอดีพอดีปิ้งเกลือ สี่โตพี่น้องเอ้ย โอ้เซฟเฮาเฮ็ดเป็นทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ลูกมันพี่น้องเอ้ย แม่มันก็ เบิดแล้วเหลือแต่ลูกมันปลานิลก็ได้ ย่างเผาเกลือพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มผัดเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดกำลังเริ่มมาไล่ หลังเฮาเลยเดี๋ยวนี้
ใส่อาหารมันอดกินมันก็มากิน
ไม่ได้เข้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อวาน
แล้วอยู่ในสี่สิบบาทเลย
เผาเกลือหรือเผาอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้องเอ๋ย
ยิ้มดิ สีชมพูย่างตายเลยห้องอู้อ้า
เกลือมันถึก เกลือมันถึกรสละแม่มักแท่นสิอดกินอยู่แล้วเนี่ย ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้เลย
เออ
ดีแต่ว่าฝนตกลงมาเมื่อคืนพอน้องเท่นไปหว่าน หว่านในหนอง
เลียแผลบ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 เลียปากเลีย
สองโตเนี่ยสุกแล้วจ้า
อีโน่นน่ะบ่กิน กินแต่อีแดง
อาหารเช้าเฮาเกิด
ไปกินหมดแล้ว
ถ้าเรากินข้าวเด้ออย่าด่า <laughs> พี่น้องเอ้ย
กินอยู่หน้า
พยาสนา
ตอน
ตำน้ำจิ้ม
แรงๆลง
พอน้องเทศให้น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย ซอยกันนี่มันสิได้กินไวๆเนาะ
ใส่ซะลำซะ งานกัน
หลัง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปลาย่างเกลือเฮาแล้วก็กับข้าวเพิ่มมาหลายอย่างบอกบ่ถูก ตำถั่วน้ำจิ้มสามรสพี่น้องเอ้ย ผักยาดาเฮาปลาทูแซ่บแน่นอนพี่น้องจ๋า
ต้มเขียด
มาเด้อมาเด้
ตำกบ
อ
ครับสวัสดีค่ะแม่เออบอกโอนเอ้ยโมโหบายพรึกเนอะโอ้โม
มายายรายการ
สบายดีพี่น้องทุกคนคนเดิมกินก่อนเหมือนกัน
โหเจริญน่ะ
จ้า
เออ
กินข้าวเศร้า
จ้า
จ้า
สวัสดีแมวบองปูนครูเนียมเนอร์โฮบายมา
จ้า
บายเนอะบางโอนเนอะบายจุ่มเมียโม
ฮบไปฮบไป
เน้นลวกเนอะแม่เออบางโอนหกใดเฮ้ยมันลวกหนู
เอาเถิบมา
บ่หกลวกเฮ้ยเราเปรอใด
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อเอาขอแจมข้างๆ
อืม
หลายอย่างหลายประการโอ้ยตายละบาด
เน้นผักค่ะ ถ้าไม่ได้ผักก็ไปไม่รอด ยังดาวลำลวกเออกินส้มลวกอย่างเดียว กินส้มลวกอย่างเดียว
มือยาวๆ
นายตา
น้ำเอาไหนเรียนเอาไหนคะ
เอาไหน มึงเอาอันไหนคะ
เอาไป
มองเห็นไหมล่ะ
อืม เออ มามามา
เอ้ย
โอ้ทำไมมันมืดตึ๊ดตื้อจริงนี่ล่ะ
นะ นะมา
จำอะไร
ปลา
โอ้อาหารยามเช้าพี่น้องเอ้ยโม
พี่เทนก็มาทางนี้ซ้ายไม่เป็นไรหรอกย่าซ้ายซ้ายซ้ายมือ
นะ
สวัสดีเด้อบางคนกลุ่มเนี่ย โอบาดปริก
อืม
นี่ นี่นะ
ไตรเนอนี่
นี่ไง อืม เรื่องเอาเถิบไปหน่อยนะ
เฮ้ย
เบาๆ
กินทั้งเปลือกนี่แหละอร่อยของมันหายากพี่น้องเอ้ย
กินตำเปลือกไรก็มันเค็ม
เลยเอาย้อนนะ
สวดเตอ
อืมลวกหน่อยเนาะ
อืม
ยายจบลวกเอาแต่นี่แต่นะ
อะไร
อ๋อเนี่ยจับเฮ้ยจับเตออันนั้นลวกเปรตโอ้ลวกในจูดอันว่าอนอร
อย่างแต่นี้พ่อ
อ่ะ
นะ
มาแล้ว
เอออนอร
ก้านโคมิดขมๆมันหวาน
อืม อืม
อ่ะ
นี่ก็ชอบคนเก็บ
อืม ต้มกบต้มเขียดก็มีไว้พี่น้องเอ้ย
อ่าเรา
หลับตาหลับตาได้ไหม
นี่ลวกเก็บแต่เพน
อืม
มันลวกแก้ไปได้
แบ่งไปเจ้า
ตำกบตำเขียดตำหมักถั่วหมักหาง
แกะเอาแกะนั่นเอาก่อน
ต้องดักตัวต้อง
เออ
ฝักกบ
ละเมนโอเต จีลังเบหัสนี่นะ ลังเบบกาลงี้ตุกานอรนงเดิมนู่นละม้วน
เออ
เบแมมทั้งอ้อไห มือตุกาสักโอ้
มันนี่มา
อืม สระสระดักไตรนู่นเลย
น้องมันยังไปขุดไปไปขึ้นเอาวะ
โอ้ยเต็มต้นเลยนี่กำลังจะร่วงแล้วนี่
จะมาซุปให้กิน
นู่นฝั่งนู้นก็มีไอ้
ผักติ้วอ่ะ
ไอ้ฝั่งทางนู้นก็มีต้องเอาไม้ไปตัดแม่เมื่อวันไม่ได้เอาไม้ไป
เนาะ
ไอ้ฝั่งที่แม่เก็บมันโกนน่ะ นุ่มปรุงปลาผักโต
พี่เจนระวังก้างนะลูก
ถ้าจะเอาอันลวก
แกะดูนี่แกะได้ไหมแกะเปลือกมันออกก่อน
ถ้าจะเอาอันลวกไปเอาตู้เย็นเยอะแยะลวกเอาไว้
ป้าเองแต่ว่าเอาหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
จับเลย
เอาข้าวปู
ที่เอาบู
อืม
อะไร
อะไรอะไร
ฮะ
ปลา
เจ็บตา
อือหือจะมา
ระวังตรงนี้
จุดลือจุดนอตะแบกกันเด็ดเลย
อืม
อะไรแกะได้เออ มาอีกด้วยนะ
เอาของอาจารย์มา
เอามาเข้าอีกไหม
อ่ะ
เอามาใส่กระดูกเอา
แม่แม่ ไอ้น้ำมันผมเป็นปาก ไม่ต้องมาพูดเป็นปากเลยที่
กินข้าวกินข้าว
อืม อะไรมันจะตีมันตามจะตี
เดียวกันทั้งหมดเลย โอ้หายก็ไม่ถูก
พอแล้ววันวันหนึ่ง
อันนี้จะพลีมัวสนม
ไม่เกินกันเลย
ปูตุ้มมาทำจะพลีครั้งหิงโยมันเต้ามาเลยคือเน่าโบ
ไม่ทำอะไร
เอาผม
มุ่งแบบสงัดเลย
อืม
หยุดเลยนะ
ตัวตัวสองมันจะตีพลัม
เทรวดเทรวดตกขนาด
อาจารย์ คอย อยู่ในไทยมันจะจูนมันเนอะ แต่ชอบกินแต่คู่ยาวบานเมียบานเท
เออវាកុកជួតចុះជួតទៅរូតទៅយើងទៅជួតទៅមី
เออ
មីអុយ
อะไร
จัด
មីស្វេតអូមីអុយហៀរ
จ้ะ จ้ะ
อยากได้จะทำ
យក
เข้าไป
យកឲ្យចៅ
อืม
យ៉ាងទៅ លក់
อันแบงเนื้อแบบมันเซิงเหรอ
มันก็ไปที่เนื้อវាលីប
ใช่เยอะแบง
វា អី
rồi thùng lại
ត្រីវាធំខ្លាំងទៅសាច់វាបាត់អស់
เออ
น้องน้ำ หากินข้าวน้ำกินอะไร
អាយ៉ាវាភ្នែកមិនសូវสมบูรณ์แบบតែរែង
มามา
នោះប្រយដាថាអូយមិនថាសាច់លេខលើអាយ៉ាយ៉ាទៀតឆ្អឹងទៅមករែង
อ่ะไอ้ปูมันมัด
อืม
อัวเองเจียงตรงงาตี
សើ
มันสีบายอูมันเสาก็อูตรงหันมันทาแต่เกิดอูลงเพชรอ่ะ
នេះយើងប្រុងណា មានស៊ី មក៏យើង ជិតក្រិន ទេ
มันสะอับตรงนาเต นี่เราสลด
ងើអូយបាយ
มันเงือบซาแต่อูบาย
ណាក់ណា
อืม นี่เลย
มันก็ยังเหมือนเตือนเลย
เอากลับมาเป็นเพื่อน
โอ้ยเจ้ากูนั่งหน้าไปหน้าไปเจ้าเขา
เดี๋ยวเอ๊ะไป
เอาขี้เอาก่อนละนี่คือจะทมนะ
เรื่องข้าว
อืมนี่เด็กนะ
ปลามันตัวน้อย
อืมแกเจ้าคงไม่เป็นใบตลับ
มีของ
เงินบอลเนอร์
เนี่ยก็เปิดตลาดเขากินตัวใหญ่
อืม ทางเปิดมัน อืม ตัวแม่เราคุยอะไรไปวุฒตัวห้องน้ำเราคุยลวกกี่
ตาเลย
เรียกดักตัวเรียจูดหุ่นนี่เหรอโมเยาะเลยจูดสบู่เถยทางสงดไตรก็สงดหนึ่งครั้ง
เทพร้ายพี่น้องเอ้ยจะมาเบ้า
แบบมองมองมันบางก็เองแต่งง
มันสงดโอ้ย อันมันสงดโอ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไปด้วย
สงด กินไป
เป็นแบบ
ยามี
ไอ้ฮะ
ไม่กลัวกิน
ผักอืม
มันก็มีมาที่
คุณยายคุณว่า
เดี๋ยวเราก็จับ
อ๋อ
งอไตร
ដាក់
รู้จูก็แต่ว่า
មក ទៅចាក់ ជូតតែងើតក្បាលទៅស្លាប់ក្បាល
ตอนนี้ต้องก็แบ่งมามันง่ายขบวนความ
អូ ដាក់លងដាក់ជូលងអានេះស្បូតហើយនេះចាំងរគួងក្រាមបានស្ងោជក់សិនតែណាទេលក់ស្អំក៏កាត់ដើមទៅមានវាស្ងោសៀបផ្សេងផ្សេងសិនជប់ដល់ថ្ងៃស្ពេចទៅថៅកាប់ដើម ដើម
งอพวงกล้องกับบ้าน
បានមកទៅកន្លងព្រៃឯង ตกใส่ยุงมันลวกโรซีนี้ไง
น้ำไปล้างมือ ล้างมือ
มันก็กิน
ลักทั่วไปเลยตัดเรื่องแต่แต่
ไปล้างมือ
เอามากินกิน เป็น
มาจะสับไหน
ต้องมาแล้ว วัดซดน้ำ
พี่บอก
เอายังไม่ได้ซดน้ำ
พี่จะบอก
แล้วโอ้ยแกง
นะดูนี่ไหม ต่อให้เคยดู
นะ
เนี่ย
มันกรอบนะ
ฟันบอก บุก
กรอบมันแต่จู
นี่คืออะไร
หอมแท้
นี่
อืม
เนี่ย
เก็บอันจะหมดกาลงินเลย กาลงินเบ็ดเสือ
ชิมสิ
มันจำ
ไม่มายุ่งยายไงเจ้า
แต่กลุ่มมันจำเท่จำตำบาล
มันลุกเข้ามา
ค่อยๆค่อย แต่เจ้ามันสา
โน่ อันสรอ
จำไม่อาจจะ
จำเฮ้ย อ่ะพลูมันจำกัดกัด
เออ
โอ้มันชอบบ้านเป็นไงเนี่ย
กินได้
ก็เวียเมียน
โอ้ฮุกเยอะบางคนด้วยเป็นอย่างฮุกเลยนะ
เรื่องนี้เรื่องนี้เวียเมียนเมียนปากกาของอ๋อเมียนเฟลอ
ข้าวเยอะแยะเลย น้ำมันดูสาเกะมีที่
เลย
สี่หัวซี่ไง
ได้
พัดคะน้า
อ๋อ
เรื่องมาสองอ่ะ
ติ้งโมตู้เราไปตุ้มเฮ้ยจะได้ยังกับพัดพัด กินเราเที่ยง
แล้วลวก
อืม
อ่ะแก้วมา
ข้าว ข้าวบาง
អាដើមឯងនេះគឺបេះបកាបេបេះក្តឹបមិនវើយបកាដើមចូលអស់ដើមនេះអាបាក់ដង
โอ้ยพี่น้องแถมสองจานแล้ว
យី ចង្រៃមិន លក់ចង្រៃ ម្លេះទៀត
ไม่ค่อยได้พี่น้องเลย
លីងឆ្ងាញ់តាមលក់ហើយ
อืม
បើមិនបានលក់ទៅថា
อืม
លក់ខ្លួនពួកក្តឹបអញញ៉ាំទៅបងប្អូនអើយរៀមប្រាំ
อย่างสองอย่างเลย
ความความ
តាមផង ដៃ ផង បើធំថាមេស៊ីប្រាក់មួយមូថាមេស៊ីដៃតែអាស៊ីដៃដៃមេបាន ចាណងថ្ងៃអីក៏ស៊ីវិញបាត់ទៅជុកបាយបាន ណែស្លាប់អើយដៃកូនធំនិយាយទៅជុកញ៉ៃមក
ได้ความ
อืม
ទីទីចាំគេជុកបានទាំងទីទៅម៉ាក់
ข้าวด้วย
เฮ้ยคงคงคงใจที่ตรงไหนเนาะ
อืม
ดูทีนะ
ស្នាប់ស្នាប់ស៊ីលក់ចូលភ្នំទេស៊ីល្អមីមូនំលក់នៅម៉ាប់ម៉ាប់
แล้วเรามันก็แบบปลึกกระหอมเบือนปีแล้ว
ពីណា
อี
អូយមានហើយ
ผมมันจะซับผม
អូទៅហើយ
เราก็เรา
เดี๋ยวมานาน
แรงเดียว
បើបើខែនេះនៅភីវអាកើខាងលិចណា
แล้วก็พงหนุได้หนุปันมาเนี่ยอะไร
អឺក៏ដែលគូស្បីនេះថ្ងៃនោះអញនេះមើលវានៅភីវ
เราใจหลังแบงหัวไอ้เชี่ยวชาว นายแบงนี้ มาได้เรื่องตรำจุกมือแต่เรื่องเรื่องกระเพาะแต่เจ้า
មានឡទៅដើមគឺមានភ្លើងណា
ฮะ
ដើមគឺមានភ្លើងណា
เรามือจะเราโมขึ้นโฟนเรื่องกระเพาะใจตัว ไม่แบบว่าทางมาทีว่าทาง
ទៅ ទៅមិនទៅយូរទេ។
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยเบิดปลาไปสามตัวข้าวสองจาน ขออำลาพระจากพี่น้องเพียงสมีเด้อมักพี่ใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีเพียงเบิดสุขุสุคน
แบบไม่ทำ
ร่ำรวยร่ำรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้ว
ชั่วโมงจรว งานเนี้ยพลิกกอง
สวัสดีครับ